นั่นแหละ แล้วมันก็รัดหัวนั่นน่ะแก้ปวดหัวได้ไหมลูก นั่นแหละ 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 ปวดปวดนะก็เก้า
ปวดนะก็เก้าโอ้ยตายตายแล้วเดี๋ยวตาย
ถ้าปวดหัวไปลูกถ้าปวดหัวไป
ตาย ตายปวดหัวไปตาย
ใจคนเดียวใจ
ตายแล้วตายแล้วดูตายแล้ว สวัสดีพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ <laughs> มันต้องร้องว้าวไม่ใช่ร้องบู ว้าว <laughs> มันหลอกบูนะวันนี้เราจะมารีวิวหนังยางรัดผมแก้ปวดหัว <laughs> กูเห็นหลวงตาใส่กูก็อยากใส่น้ำมันเป็นหนังยางรัดผมมิลีมาพ่อไปนะอย่าไปแล้วแม่เบิ้งอีสากเขาสากมันเป็นหนังยางรัดผมแก้ปวดหัวลูกมันไม่ได้ใช้กัดหนูเห็นหลวงตาใส่นะพ่อหนูเห็นหลวงตาใส่นะหนูก็เสียมาใส่แล้วเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวมาเบิ่งดูสาก <laughs> แม่เบิ้ง มันจะไปใส่สากเขาใช้รัดผมเขาไม่ใช้ดึงไปแม่ไปแม่มันแก้ปวดหัวเนี่ยขึ้นหลวงพ่อว่าอีหลีมันเนาะแม่พัดลมปิดลมปิดพัดลมก่อนปิดพัดลมก่อนปิดพัดลมก่อนมันแก้ปวดหัวได้ขึ้นหลวงพ่อว่าอีหลีมันเนาะอยากลองบ้างได้อยากลองสากมันจะขาดสากมันจะขาดเพราะไม่ได้เอาไม่หนูกัดเล่นสากลูกมาสวยไป หยุดกันหยุดทุกตัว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 ลูกหยุดทุกตัวข้าวเหนียวก็ไม่ได้ไม่ได้สักตัวไม่ได้สักตัว <laughs> หนามัน <laughs> ยายมาใส่นะวันนี้เราจะมาสาธิตยางรัดผมนะโอ้ยสากข้าวเหนียวแม่แยกจากมือมันวันนี้เราจะมาสาธิตยางรัดผมนะครับทุกคนว่าที่หลวงตาบอกว่าเอ้ยมันใช้รัดผมนะเนี่ยแอมถ้าเอาไปรัดหัวเนี่ยมันจะแก้ปวดหัวได้จริงไหมนะครับทุกคน
ไหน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 
<laughs> ดังนี่เราวันนี้เรามีมาถึง2 เส้นเลย บอแมนมันไม่ได้เหตุจังสันยายมันใช้รัดหัวมันใช้รัดหัวยายใช้ไม่เป็นน่ะวิ เอามาลองสิยายเอามาลองสิเอามาลองเอามาลอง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 
รัดหัวสิรัดจังได้
รัดหัวแม่ยายรัดหัวยายยายเอามา อีช่วย
อย่าอย่าอย่า
ของหลวงตามันสีศักดิ์สิทธิ์อีหลีบ่เนาะวันที่นี่เนาะ
มาของหลวงตาที่ลูกเบิ้ง
ของหลวงตาได้ที่หลวงตาบอกว่ามันแก้ปวดหัวได้นะมันแก้ปวดหัวได้อีหลีบ่ยายไปแม่ไปแม่ไปแม่ไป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  แม่เอาคืนมาไม่แย่งกันไม่แย่งกันอ่ะ
มันกันถึงมือได้ง่ายเด้
อุ้ยมันแย่งแม่มันแย่งกันหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดหยุดสวยปล่อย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  ปล่อยปล่อยไม่ทะเลาะกัน
เขาจ้า
ไม่ แย่งกันสักตัวไม่แย่งปล่อยอย่าแย่งเก่งรู้แล้วว่ามันแก้ปวดหัวได้วันนี้เก่งแค่จะมาสาธิตให้ดูว่ามันเหมือนที่หลวงตาบอกจริงๆไหม ไม่ใช่ของสีกาที่ไหนลูกยายยงไปซื้อมาให้เอาแม่ทะ
เอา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 
ไม่ใช่ของสีสากสากปล่อยอีสากมึงก็จะแม่นสิเอาชนะได้สาก สากจ๋า สากทุกคนดูสากสิเขาสากโอ๊ยอีสวยอีสวย นั่งลงนั่งลงนั่งลง จ้าลูก ตัวผู้ไม่ต้องใส่หรอกเนาะยางรัดผมเนาะ มานี่เราจะใส่ยางรัดผม มันหลวงตาเขาบอกว่าถ้าเราเอามาคาดที่ศีรษะแบบนี้มันจะแก้ปวดหัวได้นะครับทุกคนเราจะดูซิว่ามันจะแก้ปวดหัวได้จริงไหม
เอาตายตาย
<laughs> เอาไปที่ลูก แม่มันเส้นหรือว่ามันเส้นเล็กเกินไปเนี่ยยายยง
เหมือนโตตัดมิเท่านั้นแหละ มันต้องคล้องลงไปหาข้อมันแหมมันจึงสิรัดหัวมันได้
โอ้มันรัดบ่ได้แม่
เออมันต้องคล้องเออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละแล้วมันก็รัดหัวนั่นน่ะแก้ปวดหัวได้ไหมลูกนั่นแหละ
นี่บอก
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่งลงลง
ตายแล้ว อ๋อปวดหนักปวดหนักกว่าเก่า
ปวดนะก็เก้า รีวิวยางแล้วผมแก้ปวดหัว อีสากกูตาย
มันว่า
โอ้ยมาขอเจ้า
กูไม่ได้แก้ปวดหัวกูปวดหัวกูตายบ่น่ะ
อีสาก อีสากเอาออกเอาออก มันก็ดิ่งเลยลูกเอาออกเอาออกเอาออกลูกเอาออกเอาออกรีวิวยางรัดผมแก้ปวดหัว
เอาให้เขาสวยบ้างทีเดียว
เอาไม่เขาสวยเขาสวยออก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 แม่ไม่ดีนะทั้งขาทั้งปวดลูกตาใส่บ่ได้เด้อแบบหรือมันใส่บ่ได้เด้อทั้งขาทั้งปวดแม่นี่วิ่นมองมองมองเลยว่าหลวงตาสูตรนี้บ่แม่นแล้วหลวงตาไปเอาสูตรนี้มาแต่ใส่ว่าไปพ่อแนววัดผมแนวมัดผมอยู่ในกุฏิหลวงตาแม่ยายงงมากเลยว่าหรือว่าหลวงตามัดผมมา
มันก็บอกว่าแล้วเอาไว้แก้ปวดหัว
แล้วตบตะคาวแบบแม่โอ้ my god มากเลยว่ะพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่ไม่ได้กับบักข้าวเหนียวนี่แหละได้เหนียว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 ลองสินางยาแก้รัดผม
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
โอ้ยยยยยย นางยาแก้รัดผม เอาใส่อีสากใส่อีสากใส่อีสากว่า ยายโอ้ยไอ้ใจไอ้ใจ แล้วขาเดียวตาย
ปวดหัวไปลูกถ้าปวดหัวไป
ตาย แล้วปวดหัวไปตาย ตายแล้วตายแล้วดูตายแล้ว มันเคลียร์ออกมันเคลียร์มาดึงยายใส่อีตักใส่อีตักใส่อีตัก
ได้หลายเนาะอีสานเนาะ
โอ้เหนียวเหนียวไม่ชอบแบบนี้เหนียวไม่ชอบแบบนี้เหนียวไม่ชอบแบบนี้โอ้ตาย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 
เก๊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 
ลูกสาวพ่อ อีหลาคือกล้ามแท้นักยางนักยางแม่ไม่อย่างนี้มันไม่ได้ซอยแก่ปวดหัวเลยทั้งลาดเฮ็ดปวดเนี่ยโอ้ยเอาไปหาเจียบเด้อสูตรหลวงตาไว้ใส่บ่ได้เลยสูตรหลวงตาใส่บ่ได้ บอกเขาเดียวบอกเขาเดียวพยายามบอกเขาเดียวพยายาม ไหนดูสิ
คือลงตา
หนังยาง หนังยางแกลัน เอาออกเอาออกเศร้าแกงเศร้าแกงเศร้าแกง
มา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 
ไหวบ่ไหวบ่ไหวบ่พ่อออกให้ได้ออกให้ได้พ่อออกให้ได้มาเดี๋ยวพ่อออกแม่ไม่แก้เลย วันนี้เราสาธิตแล้ว มันใส่บ่ได้
เข้ามาเข้าปวดบ่ลูกเข้าปวดบ่
เศร้าเศร้าไอ้โยกอย่ามาเศร้าปวดบ่มันสิเศร้าอย่างได้มันปวดเติมจะดิหลวงตาขี้ตัว
อ๋อเข้าแก่มา มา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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวให้ข้าวสวยมั่งข้าวสวยมามาลูกมา มันจะได้หายปวด
เหมือนย่ายสนุกอะแม่มาดิไอ้ไอ้เฮ็ดหยังกับกูนะไอ้ไอ้ไอ้เฮ็ดหยังกับกูตายแล้วกูตายแล้วยายปวดหัวยายปวดหัวปวดหัว โอ้ยตายยายตายตายกูตายกูตายกูตายโอ้ยกูตายอีสายอีสาย ซอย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 
ไหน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  โอ้ยโอ้ยมันปวด
ซอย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 ปวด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 หัวปวดหัวปวดหัวปวดหัว
ปวดแห้งกว่าเก่าบ่ลูก
เอาออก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 ปวดหัวปวดหัวไม่ไหวแล้วยายไม่ไหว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 เอาออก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 
เออข้างในก่อนทางมันเข้าปวด ไปลูกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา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 
โอ้ยไปว้าให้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 เลย
ให้จังไหน
ไอ้ไอ้ บ่ให้บ่เอาไปให้เลย บ่ให้ก็ต้องได้ให้ตัวโอ้ย
ยายสิมาอยู่บนนี้แหละยายสิร้องอยู่คือกัน
อยากมัดผมหลวงตาใส่บ่ได้เด้อหลวงตาเอ้ย
มามามายายสิร้องอยู่
เจ้าไปตอบนักข่าวใหม่เด้อใส่แล้วมันปวดหัวมันบ่ได้แก้ปวดหัว
เอามานี่